สวัสดีค่ะ เช้านี้เป็นวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะคะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมง 7 โมงครึ่งนะคะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะคะ แล้วก็เช้านี้เราจะมาเดินดูวิวธรรมชาติในสวนของเรากันนะคะว่า หลังจากฝนตกแล้วก็ มีอะไรบ้างหลังจากฝนตกนะคะ บรรยากาศเป็นยังไง วิวเป็นยังไงนะคะ เรามีน้องหมามาด้วยนะคะ <laughs> ไปลูกไป ไปค่ะ จะพาไปดูกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามหาพืชในสวนของเรากันต่อนะคะ เพื่อที่พืชจิ๋วนะคะ เพื่อที่จะนำไปทำตู้ไม้น้ำกันนะคะ เราก็จะมาเก็บพืชกันต่อนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศเช้าๆของสวนเราด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาเดินไปดูทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านนู้นนะคะพระอาทิตย์จะตกทางด้านนู้นนะคะ เราจะเดินไปตามทางนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เอาน้องเดินเร็วๆ นี่ เรามีน้องหมามาด้วยนะคะ ที่สวนเราจะมีน้องหมาทั้งหมด 9 ตัวนะคะ แล้วก็มีแม่หมา มีแม่น้องหมา 1 ตัว มีน้องลูกหมา 9 ตัว ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปทางทิศตะวันตกนะคะ ของสวนนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากด้านนู้นกันนะคะ แล้วก็บ้านที่พักก็จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ นี่นะคะ ส่วนทิศตะวันออกก็จะเป็นด้านนี้นะคะ ที่พระอาทิตย์จะขึ้น มีเสียงโฆษณาแทรกอีกแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้กันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ นี่แม่หมา <laughs> คุณแม่น้องหมานะคะ พี่ลองกอง ไปลูกไป พาน้องมาเร็วพาน้องมาไม่ทะเลาะกันลูกมาเร็วลูก ด้านนี้ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าเห็ดก็เราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะจะมีเห็ดธรรมชาติขึ้นมาด้วยนะคะที่รับประทานได้นะคะ โอ้ต้นนี้ก็มีเงินไหลมา เต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆ มองเห็นไหมคะ กล้องมันไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ ส่วนต้นนู้นก็จะเป็นเฟิร์นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีใบด่างไหม <laughs> มันก็จะ ขึ้นเลื้อยไปตาม ลำต้นของต้นปาล์มเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ยข้างบนสวยมากเลยค่ะ เป็นพุ่มเลยนะคะเป็นแบบ รอบลำต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ ก็คือลำต้นใหญ่มากนะคะแล้วก็ล่างจะ รู้สึกจะล่างสุดท้ายแล้วนะคะแต่ว่า ยังไม่ออกดอกนะคะต้นนี้สำหรับ บาง ไหลอะนะคะ อันนี้มันจะอยู่ที่ลำต้นของต้นปาล์มเลยนะคะ มีหลายต้นค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูทีละต้นก็แล้วกันนะคะ ก็เวลาที่เราอยากจะเพาะพันธุ์หรือว่าแบ่งหรือมามีเพื่อนๆมาขออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ ให้มาตัดตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราก็จะขยายพันธุ์ ลองขยายพันธุ์ดูลองขยายใส่กระถางดูนะคะ เรายังไม่เคยทำนะคะเพราะว่า เรายังไม่ได้ศึกษานะคะเดี๋ยวเราศึกษาแล้วเราก็จะ มาเริ่มทำกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนมีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะว่า ทำยังไง ตัดลงมาใส่กระถางให้มันสวยนะคะ รอบต้นเลยนะคะ ต้นนู้นก็มีนะคะเพื่อนๆอันนู้นจะสีเขียวๆหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ยังเดินไปไม่ถึงทิศตะวันตกเลยนะคะ แวะดูต้นเงินไหลมากันก่อนนะคะ ว่ามันเยอะมากเต็มลำต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันไหนเราแบ่งรื้อลงมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ขนาดมันจะขนาดไหนนะคะ คือใหญ่อะค่ะเนี่ยค่ะ ฝ่ามือ นี่ใบหนึ่งนะคะ นี่ดอกของมันดอกเงินไหลมาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะคือร่างที่แปลงออกมา สุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็จะออกดอกนะคะ มันก็แตกขยายพันธุ์ต่อไปอีกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ใบแข็งแรงมาก สวยไหมคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่ถ้าแบบนี้คือ เราตัดไปลงกระถางได้เลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้เป็นร่างนี้เลยแล้วมันก็ จะแตกร่างแบบนี้ออกมานะคะตรงยอดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาตามหากันดูนะคะว่า มันมีใบด่างๆบ้างไหมนะคะคือเราก็ไม่ ยังไม่เคยเดินหานะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะเกาะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะโอ้ย เนี่ยค่ะเราก็มาตัดไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนมีแนะนำอยากจะแนะนำอะไรหรือว่า เรามีข้อมูลบางอย่างไม่ถูกต้องก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ช่องของเราเป็นช่องเปิดใหม่นะคะยังความรู้ยังไม่มากนะคะ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู สวนของเราทางด้านทิศตะวันตกกัน มีเสียงโฆษณาแทรกนิดนึงนะคะตรงนู้นก็จะเป็นเฟิร์นนะคะ เฟิร์นชนิดต่างๆแล้วก็มันมีอ๋อต้นนั้นสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คือมันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลยนะคะต้นนี้จะมีอะไรเอ่ย ต้นนี้จะเป็น คือไม่แน่ใจนะคะคือ เรียกไม่ถูก <laughs> อะไรเอ่ยพลูไหม พลูด่างเหรอคะ เนี่ยค่ะ จะประมาณแบบนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย ลำต้นมันใหญ่มากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนคนไหนทราบก็ เข้ามาบอกกันได้นะคะ มดกัดนะคะเพื่อนๆมีมดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะมาดูต้นนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆคือน่าจะเป็นพวกน่าจะเป็นอะไร พลูไหมคะ เนี่ยค่ะจะประมาณแบบนี้ค่ะนี่ โอ้โหนี่ออกแตกออกมาใหม่ๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักก็ แนะนำชื่อบอกชื่อกันเข้ามาได้นะคะ คือเราไม่รู้จริงๆนะคะต้องศึกษาข้อมูลนิดนึงอะค่ะเพราะว่าเพิ่งจะ สวนที่นี่เป็นสวนของคุณยายนะคะคุณยายคือคุณยายท่านก็เสียไปแล้วก็เราก็เข้ามาดูแลนะคะ เราเป็นลูกหลานก็เข้ามาดูแลต่อนะคะก็ยังไม่เคยทำการเกษตรมานะคะ ก็คิดว่าจะมาทำ <laughs> ก็คือมาทำอะค่ะมาทำ ก็เพื่อนๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆมาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวดูอ๋อเราไปเก็บผักเหลียงกันมาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผักเหลียงของสวนเรานะคะ เป็นผักของภาคใต้เราเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกับไข่กันนะคะ ไปค่ะ นู่นนะคะ ทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ยังเดินไปไม่สุดเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะพาไป ดูต่อนะคะ วันนี้เดี๋ยว เรากลับไปทำอาหารทานกันก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ